สวัสดีพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็เป็นการ จะเอาปลาฟ้าตอนนี้ ปลาฟ้ากินเบ็ดเนาะ ถอย ออกไปจังอยู่นะอยู่รุมก็ได้ ลุ้นกันเนาะว่าสิตัวใหญ่หรือตัวน้อยมันทันหู กินเบ็ดกินเบ็ด แลนเดอร์บ่ ติจักเลยนะแรง ถือเลยติจักเลยโดดขึ้นมาเหนือหุ่น เฮ้โดดพร้อมกันโดดหนาไหนโดด เอาที่ฮัม บ่ถึง มาบาท เอาน้ำมันไม่ในสิบห้าพัน สั่งมันไว้ก่อนยัน ยันในน้ำอยู่ <laughs> คืนเด้อดูนะไอ้ฮัม ไม่เง่าจะหัน ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วอันหนึ่ง เอาอันสองมาซักอีก แท่งละหลายบาท <laughs> น้ำหนักไม่มันลงไปแกพ่อแห้งเนี่ยน้องลุงยนต์เนาะ
มันขึ้นเลยนะ
หลังจากผ่านไปเก้านาที แท่งไหม
ขาดก็บ่ออกหรอก
คอควายที่หนึ่งหัวทุกอย่างเสียงขาด
เออแบบตึงๆไว้ซื้อกันเรื่อย
แบบที่ตึงๆมันขึ้นมามันขึ้นมาแต่คอย
อาจจะง่ายตัวนี้
ถ้าว่าเอาเอาตัวใหม่ที่
เพื่อสอง เจ็ดลำยังบอกยังบ่ไหล
คือหัวมันน่ะเนาะ นี่คือกลางตู้มันเลยซ้ำเขาดึงดึงนั่นน่ะเด้จูบจูบไส้แล้วเนาะ
ลำหนึ่งสีลมแล้วเนาะเฮ้ยลำหนึ่งสีลมแล้ววันนี้ ว่าแม่สีลมย้อนยังสีลมย้อนจะของมันหนักหลาย
นี่คือสื่อหน้าดีอยู่นะ มันแพงอยู่ที่ไหนลงเลย
ผุนห้างฟูอยู่ผุนบ่ มันนักค้นยังวะ
อ้าวลุ้นน้ำกันพี่น้องลุ้นน้ำกัน
โยกโยก
นี่เอ้ยเนี่ยเออนี่ผม
แต่เจ็ดลำยังบ่ไหล พร้อมกันพร้อมกัน
ขึ้นแล้ว แม่หนอ พงเรือมันดึง
แก่ มันก็ยืดยืด จะลอยใหม่จับซื่อๆด้วย
แบบน่วงไว้ด้วย
ไว้จำไหม
อืม จับซอยกันอีกผู้หนึ่ง
ขาดเรือสองลำเลยก็ดึงน่วงอยู่เนี่ย
มามาตามมาอีกนะช่วยกันอีกนะ
เอาบักแซ่หน่อยไปจับ ไปไปกูจับไปด้วย บักแซ่หน่อยนะไปดึง
เปลี่ยนเรือใหญ่เปลี่ยนเรือใหญ่ทำมาใส่ลำนี้สั่งวะ เพราะมันมีแห้งยืนยืนสองลำนะ เออเอาเรือลำไม้มาใส่นะเพราะบางท่านจะยิงควบควบกัน มันไหลแห้งไงมันยืนน้ำเลี้ยงหมดเนี่ย
ใส่นี่นะ
เอาเรือลำนี้ก็ได้นี่
เวลาปลาขึ้นมาจะเสียขึ้นได้
เออเอาเรือลำนี้ถอยถอยเรือลำนี้เขามานี่
เนี่ยเพื่อเจ้านี่ไง
เอาเรือสร้างรถน้องลอยบ่
ไปตัวไรก็ได้
เอาเรือลำไหนก็ได้ลำแดง
เยอะขนาดเนาะ เพื่อผู้ใดว่าภาษานามยุทีมเป็นยังวะ เจ้าของเวทเพิ่นเจ้าของเวทเพิ่น ของเวทเพิ่น
ไหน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 
คุณบอก
แล้วแล้ว
เดี๋ยวอยู่ไหนเรือได้ได้ได้อยู่ไหนเรือ
เจ้าของเวทบ่ปานใดเจ้าของป่าผมนิ่มในเรื่อง เออเออ เออเปิดมา
เอาเรื่องไงเลย
เอาแล้วไปงดซาซาบุญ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  เอาเลยมาเลย มาหางเงี้ยเร็ว เร็ว เร็วเร็ว
จับเอาไม้ตัวนั้น จับไม้ตัวนั้นนะไม่จับมันแล้วนะไม่ได้นะไม่นะ
อันนี้ถ่ายเรือ
วันวันเนาะ
อย่าดึงอย่าดึงเสียงมาถึงมันป้าไปง่ายง่ายง่ายเสียงถึงนั่น
ย่างที่เสียตัวนั้นหันย่างที่
เห็นไหมเออ
ใช้ไม้ตัวนั้น
นี่นะไม่ใช่มันนี่มั้ง เอาเลยมาขังเลยมาขังเลย
เอาน้ำใช้ตัวสิเกาะน้ำ
ตัวสิเกาะตัวสิเกาะ
ใช้ตัวสิเกาะ
ระทึกระทึก
ใหม่แดงแดง
มือนะ
อันนี้เอาไม้ตัวนั้นดู
เอามีดมาตัด
แกะแกะแกะกับฟัน
แกะแกะเขา
ใช้ของสิเกาะ ใช้ตัวสิเกาะของสิเกาะ
ตกก่อน
ป่าบาบน้อยหนึ่งเมื่อกี้เนี่ย
แกเขาแกเขาแกเขา
เ
เก็บข้างในเก็บข้างในติดจักติดจักมวย
โอ้ตาย
เอามีได้เรือลำนั้นมาเดี๋ยวเพื่อนดอยผ้าผ้าผ้าติตัดไม้ ติดจักมวยติดจักมวย
เล็กแท่งอุ้ยบ่
ผ้าน้อยฮะ นี่เล็กจ้า
พาหน่อยพาหน่อย
ระวังด้วยระวังด้วย
ระวังเด้อระวังเด้อ
บ่บ่ขึ้นจากน้ำที่
สนุกเดินแน่ เฮ้ย
สนุกกันนะลูกแป้นะ
เอ้ยหามาเบิ่งหา
ลูกแป้นะ ลูกแป้นะเพื่อนอะไร
มันคือมาเลยก็ไม่หา
หน่อยก็ยาก
มาแท่งแม่โอ้โหมึงหันละ
เอา
เฮ้ย
อันนี้ระวังนะฮะ
อันนี้นี่ก็ก็สิก็ เอาที่มันก็ก็ก็พูดมาเออ เออ
โอ้
โอ้ยเรื่องตี
เดี๋ยวเอาแล้วนะนะ
สนุกตัวนั้นแท่งไปสั่ง
ไปข้างในเลยพวกพวกแกเฮือนะแกข้างในเลยที่ว่า
แกเขาแกเขา
ไปเฮือแกข้างในเลยนะ นี่
พี่จักบ่
ติดจักนะป้าป้าจะพายเฮือข้างใน
บ่
จ้านะจ้า จับจับไปจับไป ไปไปไป ไป นี่ไม่จ้าแล้วเจ้าน่ะต่อยหางกันนะ
ตีเขามาได้นะ หัวหัว
เนี่ยเนี่ยมันเลยเนี่ยมันเลยมาหางมันเลย
พี่จัก ตอนนี้ใส่เรือ ใส่เรือสามลำ ใส่เรือสามลำแก เขามาได้เขามาได้เขา ดึงหางไหวเนาะ เขาเขาลุ่มค้อนฮะ อะไรอ่ะจะมามันนักน้ำใหม่ก็ไม่แห้ง เอาหกร้อยแก้โรดนี่
ได้สมันที่ไปขาดไปจัก บ้า
นี่นะมันสีเสื้อตัวนี้นี่นะ
นี่
เส้นใหญ่ได้เส้นใหญ่เส้นใหญ่
ลองมาเบิ่ง
นี่เขาว่าตะลิงนี่นี่เขาว่าตะลิงนี่ถอยเรือหัวไปไหนจะเพื่อไปไหน นี่ถอยเรือของเขาว่าตะลิง เขาว่า โอ้หน้าที่
อยากอยากเขามาได้คุณยา อยากอยากนี่ เอาเอาเอาแค่นี้ ได้ได้ได้จับ
ถอยออกบ่เสื้อเรามีถอยบ่ ถอยบ่
ป่าก็แต่ของป่าที่มันจมกันเลยเนาะ
จอน
ตับกับลูก
บางของใหญ่น้อยแรงเนาะ
ข่อยเคยไล่เรื่อยๆอยู่ว่าออกสองลูก ใหญ่
เฮ็ดโอ้
ๆเอ้ย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
แกแกเอาที่เสือ
ตาโดนตาโดนตาโดนตามหางมาเลย
แกที่เสือเรือเออลึงขึ้นมาเลยมาเนี่ย
นางถึงมาตะลิงผิด
เพราะว่าไม่แล้วมังย่านะสอดลงข้างนี้นี่ก่อนให้มันงาบงาบมา
เออ
โอ้ย เอาดึงดึง
เออคอยคอยคอยเด้อคอยเด้อ
สอง ดึง
ล่างมันอยู่ใส่มันช่างว่าหอยล่าง
สวัสจูบนะมันสิขึ้นขึ้นบ่ได้
ดึงมันไม่ตั้งดึงหางตั้งไงเชือกไงดึงมาพี่ดึงไงไปดึงไงไปดึงมาไปดึงไงไป เอาขึ้นทางเลย
นี่จะว่ามันจักรถอีแตนคนอยู่นี่ อันนี้ โอ้โห เออ
แกมาจากใต้ไหน
โอ้
แกมาตายแกมาตายแกมาตาย
มาจากใต้
เออ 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 เออ
มันหลักมันหลักดึงไม้ทั้งต้นหลักดึงไม้ดึงไม้
น้ำล้างก็ไม่ใช่มันหนัก